ไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะขอยินดีต้อนรับ คณะหน่วยงานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้ก็แสดงความเป็นเจ้าภาพ นะครับจัดเลี้ยงสภากาแฟ รอบเล็กให้กับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านทานอาหารตามด้วยความอร่อยนะครับครับขอบคุณครับ
ครั้งนี้ก็เป็น สภากาแฟครับหน่วยงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่มีที่ทำการอยู่ที่จังหวัดลำปางแล้วก็ หน่วยงานพันธมิตรของเราคือ การไฟฟ้า ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยทางเหมืองแม่เมาะที่เป็นเจ้าภาพในวันนี้นะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานของเรานะครับก็เป็นการเชื่อมความสามัคคีระหว่างหน่วยงานในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและพันธมิตร ที่มีภารกิจเกี่ยวพันกับหน่วยงานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเรานะครับ ก็ที่ผ่านมาได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดียิ่งนะครับวันนี้ก็รู้สึกว่าอุ่นหนาฝาคั่งนะครับวันนี้พวกเรามาร่วมมากมายเป็นพิเศษนะครับที่ 11ในเราก็จะมีที่ผ่านมาเรามีการ kick off ในเรื่องของหมอกควันไฟป่าที่ศาลากลางนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆเป็นอย่างดียิ่งนะครับวันนั้นคนเรามากันมากนะน่าจะเกือบพันคนผมดูนะครับ หลังจากที่เรา kick off เสร็จแล้วเราก็มีการไปทำแนวกันไฟแล้วก็ทำฝายที่สวนรุกขชาติพระบาทเหมือนกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับว่า ในปีนี้ทางจังหวัดก็ได้จัดงานกาชาดและปีใหม่นะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 ถึงวันที่ 5 มกราคมนะครับ ซึ่งหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะมีการออกร้านในตรงนั้นด้วยก็ตอนนี้เราตั้งคณะทำงานแล้วครับมีผอ.จำนงบุญสิงห์นะครับเป็นหัวหน้าคณะทำงานในการจะออกแบบนะครับแล้วก็กำหนดรูปแบบต่างๆปีนี้เราตั้งใจว่าจะทำเป็นนิทรรศการที่มีชีวิตจะทำให้ดีนะครับเพื่อ จะได้เป็นที่สนใจของพี่น้องที่เข้ามาร่วมงานนะครับ
ผมจำนงบุญศิลป์ในนามของผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 สาขาลำปางนะครับ วันนี้อยากจะขอ มาแจ้งข่าวกับทางมวลสมาชิกของ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงนิดหน่อยครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการที่เราจะไป ตามมติที่ประชุมที่สภากาแฟครั้งที่แล้วนะครับที่เราจะไปบริจาคเสื้อผ้ากันหนาวให้กับหมู่บ้านที่ ยากจนแล้วก็ขาดแคลนเครื่องกันหนาวนะครับตอนนี้ทางทสจ.ได้มอบให้กับสำนัก 13 ในการคัดเลือกหมู่บ้าน ที่จะนำเสื้อผ้า ไป บริจาคนะครับ ก็ปรากฏว่าเราได้คัดเลือกไว้ทั้งหมด 4 หมู่บ้าน ตอนนี้กำลังส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูนะครับ ก็จะมีที่อุทยานแจ้ซ้อน แล้วก็ ที่ แจ้ซ้อนที่ขุนตาล นะครับแล้วก็ที่ ดอยจงนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมืองนะครับตอนนี้กำลัง เช็ครายละเอียดดูอีกทีแล้วก็จะกำหนดการที่จะไปบริจาค ก็คงจะหลังเทศกาลปีใหม่ไป นะครับและเดี๋ยวเราจะกำหนด ในการที่จะไปบริจาคอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอแจ้งข่าวให้พวกเราทราบก่อนแล้วก็อาจจะต้อง ขอรับบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มกันหนาวนะครับหรือว่า เครื่องอุปโภคบริโภคในการที่จะนำไปบริจาคต่อไปนะครับวันที่ 26 ธันวานี้เราจะมีการจัด งาน เรื่องของวันคุ้มครองสัตว์ป่านะครับ ซึ่ง ในวันที่ 26 ธันวาเป็นวันคุ้มครองสัตว์ป่าของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ในปีนี้เรากำหนดจัดที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมืองอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับ ก็คิดว่าจะเป็น งาน จะเชิญทางโรงเรียนแล้วก็ผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ อำเภอห้างฉัตรแล้วก็อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนมาร่วมงานนะครับก็คาดว่าจะมีผู้มาร่วมงานประมาณ 500 ถึง 600 คนนะครับในงานเราก็จะเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับไปเป็นประธานในการเปิดงานนะครับแล้วก็หลังจาก มีการเปิดงานแล้วก็จะมีการจัดนิทรรศการและก็จัด เรื่องของกิจกรรมให้กับเด็กนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกวด ภาพวาดนะครับแล้วก็การจัดกิจกรรม ในเรื่องของการ เดินป่านะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปเดินรณรงค์ในพื้นที่ของตลาดทุ่งเกวียนแล้วก็ตลาดแม่ทานะครับ ก็คิดว่างานนี้ก็จะเป็นการรณรงค์เพื่อ เป็นการ ประชาสัมพันธ์การอนุรักษ์สัตว์ป่าของประเทศไทยซึ่ง ในปัจจุบันก็ สัตว์ป่าเราลดน้อยถอยลงไปเป็นจำนวนมากนะครับก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ให้กับพวกเราถ้าใครว่างนะครับวันที่ 26 ธันวาก็ขอเชิญไปร่วมงานนะครับงานนี้มีของแจกมากมายนะครับ แล้วก็ เราอาจจะต้องขอความร่วมมือกับทางรัฐบาลนะครับเรื่องขอ ช้างอาจจะไปร่วมงานเพื่อแสดงให้กับเด็กๆได้ดูด้วยนะครับก็ สำนัก 13 ก็ขอ แจ้งข่าวให้กับพวกเราเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
นี่นะ มองกล้องหน่อยค่ะ
พลฤทธิ์เศรษฐกำเนิดนะครับผู้ช่วยผู้ว่าการที่ไฟฟ้า2นะครับพร้อมทีมผู้บริหารของ การไฟฟ้าแม่เมาะที่ให้ความกรุณาเป็นเจ้าภาพจัดสภากาแฟในครั้งนี้นะครับก็วันนี้บุญหนาฝาคั่งนะครับ เมื่อกี้ผมลืมเรียนไปว่าวันนี้จริงๆท่านรองสุภชัย ท่านจะมาร่วมด้วยนะครับท่านรับปากกับผมแล้วนะครับเมื่อเช้าผมก็โทรเช็คเมื่อกี้ท่านโทรกลับมาบอกว่าท่านติดภารกิจเตรียมการรับนายกนะครับท่านก็ฝากกล่าวขอโทษนะครับ แล้วก็ถ้วยกาแฟเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปว่าได้รับความ อนุเคราะห์จากคุณมนัสช่วยประสานนะครับก็จะช่วยประสานในการจัดทำให้แล้วก็ฟรีนะครับถ้วยใบนี้ บริษัทอินทาเอาท์เลทนะครับก็เป็นคนจัดทำให้ฟรีพบกันครั้งต่อไปที่สำนักบริหารพื้นที่รักที่ 13 นะครับขอขอบคุณทุกท่านครับ
มีละ มองกล้องหน่อยค่ะ